สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ นี่คือ 12 นักษัตรนะคะ กับการเปิดไพ่ 12 เรื่องราวของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ นี่คือวิดีโอของคนที่เกิดปีมะแมนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดปีมะแมนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า 12 เรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของปีนักษัตรมะแมจะเป็นอย่างไร เริ่มเลยนะคะ เรื่องที่ 1ว้าว พระพิฆเนศราชาโชค ปีมะแมปังมากเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระพิฆเนศราชาโชคนะคะ ปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์ทางการเงิน ปาฏิหาริย์ความสำเร็จนะคะ โชคอย่างไม่คาดคิด โชค ทับตัว โชคมาอย่างไม่คาดฝันนะคะ คือแบบว่าโชคลาภเงินทองอ่ะ โอ้ยไพ่ดีมากเลย พระพิฆเนศราชาโชค ไพ่วาสนาเลยนะคะ ไพ่ใบแรกมาก็ปังแล้วนะคะ ไพ่ใบที่สอง ว้าว ไพ่ใบที่สอง คู่รักคู่แท้ แต่มันมีแต่นะคะ ไพ่คู่แท้นะคะ ขึ้นตำแหน่งการเงิน ถ้าจะให้เก็บได้ดี คุณจะต้องเก็บเงินเป็นแบบ รูปลักษณ์ของเครื่องประดับทองเพชรพลอยทองซื้อไว้นะคะ หรือให้คนที่รักเก็บเงินให้ แล้วคุณจะมีเงินนะคะ เงินอยู่ในกระเป๋าคนที่รักนะ ไม่ใช่ของคุณ <laughs> ให้ซื้อเป็นของที่มีค่ามากกว่าการเก็บเงิน หรือให้คนที่รักเก็บเงินนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คนเกิดปีมะแม เรื่องที่3ความไม่เที่ยงนะคะ ความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอนของบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หรือความเป็นอยู่ คุณอาจจะมีความวิตกกังวล เอ๊ะ ยังไงดี จะอยู่กันยังไง บ้านจะเป็นแบบไหน หรือยังไงนะคะ มันเป็นความไม่เที่ยงอะ ถ้าคุณปรับสมดุลได้ ไม่ว่าเรื่องอะไร ทั้งทางจิตใจ หรือแม้แต่การใช้ชีวิต ถ้าคุณปรับสมดุลได้ในหลายๆเรื่องเนี่ย ชีวิตคุณจะมีความสุขนะคะ หมั่นนั่งสมาธิและชีวิตคุณจะมีพร้อมในทุกเรื่องนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ เรื่องที่4นะคะ เรื่องที่4 ว้าว พระแม่ปารวตี พ่อแม่ญาติพี่น้องดีมากนะคะ ความรัก ความอบอุ่น ความเอาใจใส่อะ ความห่วงใยนะคะ คุณจะได้ คือเป็นนารีอุปถัมภ์มีผู้ใหญ่ให้ความรักความเอ็นดู มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์โดยเฉพาะแม่นะคะ ถ้าคุณดูแลแม่จะดีมากนะคะ พระในบ้านถ้าคุณได้ดูแลจะดีมาก ความรักความอบอุ่นนะคะ ดีจัง ไพ่ใบที่5นะคะไพ่ใบที่5หนุมานนะคะ บุตรบริวารนะคะเพื่อนฝูงบริวารนำมาซึ่งการงานนะคะบริวารหรือเพื่อนฝูงนำงานมาให้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนจะแบบ โยนงานมาให้คุณหรือหางานที่ได้เงินเยอะๆมาให้คุณนะคะรอเลยนะคุณจะได้งานที่ดีนะคะจากบริวารคนรอบข้างนะคะ ไพ่ใบที่6ยังไงดีล่ะ เอาขอใบนี้เมื่อกี้จากหยิบใบนี้ พระยายมราชนะคะพญายมราชใบที่6ตกอุปสรรคนะคะใครที่ ทำอะไรช่วงนี้เนี่ย ให้ทำแต่กรรมดีนะคะเพราะว่าพญายมราชเนี่ย ตกอุปสรรคช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาช่วงเดือนแห่งการตัดสิน บาปบุญคุณโทษนะคะไม่ว่าคุณทำอะไรไว้ไม่ว่าจะทางโลกและทางธรรมนะคะเพราะฉะนั้นให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมให้ถูกอยู่ในถูกต้องตามกฎหมายผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกใครให้ระมัดระวังเลยอย่าทำอะไรซุ่มเสี่ยงหรือผิดกฎหมายเด็ดขาดไม่งั้นคุณมีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องมีการบางอย่าง เนี่ยอาจจะต้องมีการตัดจบนะคะ ทีนี้เรามาดูใบที่7นะคะว้าวใบที่7โอ้โหคนปีมะแมเนี่ย ได้เสียงกระดิ่งไปหลายหลายครั้งแล้วนะคะพระแม่ลักษมีเลยทีเดียวนะโชคลาภเงินทองเสน่ห์โอ้โหช่วงเดือนนี้เนี่ย คุณดูหรูหราคุณดูแพงคุณดูสวย คือเสน่ห์ของคุณมันดึงดูดความรักมากนะคะ ตกตำแหน่งความรักนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มให้ทีหลังนะคะเราจะวางไว้ตรงนี้นะคะ แยกไว้นิดหนึ่งว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันดึงดูดความรักแบบไหนรักแท้แน่เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูใบที่8ใบที่8นะคะพระรามแผงสอนนะคะการตัดสินใจการต้องเลือกการต้องตัดสินใจการเล็งเป้านะคะเล็งให้ถูกที่ <laughs> เล็งไปเลยค่ะแล้วยิงไปเลยนะ ชอบคนไหนตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยนะประมาณนั้นนะคะแล้วก็พระรามแผงสอนนะคะตก แต่ว่าตกโรคภัยนะคะถ้าตกโรคภัยเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะช่วง ขานะคะสะโพกไปถึงขานะคะก็ระมัดระวังการบาดเจ็บการเดินจากการเดินทางหรือการเดินเยอะๆหรือเดินยืนนานๆนะคะก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะสะโพกไปถึงขานะคะยืนนานๆเดินนานๆหรืออุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ เรื่องที่9นะคะเรื่องที่9พระพิฆเนศทรงหนูว้าวความสุขความสมหวังนะคะครอบครัวคือความสุขความสมหวังของคุณคุณชอบอยู่กับครอบครัวชอบครอบครัวใหญ่นะคะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนจะดีมากนะคะแล้วก็นะคะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งความสำเร็จด้วยนะคะแม้ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะคุณจะได้รับความสำเร็จอ่ะมันความสำเร็จมันมาแล้วว่าคือมาทางพระพิฆเนศทรงหนูกับพระพิฆเนศราชาโชคเลยนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรในเดือนนี้นะคะมันจะประสบความสำเร็จอย่างดีมาก โอ้โหความสุขความสมหวังนะคะความสุขของครอบครัวความสุขในหน้าที่การงานอุ้ยดีจังเลยอ่ะ เรื่องที่10การงานโอ้โหแต่การงาน การงานเนี่ยให้ระมัดระวังนะมันมีไพ่โมลาขึ้นนะคะไพ่โมลาเนี่ยให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงโดนหักหลังนะคะโอ้ มันมีความสำเร็จก็จริงนะคะแต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะใช้ชีวิตในการทำงานอย่างระมัดระวังทำอะไรก็ให้ไม่ประมาทนะคะเพราะว่ามีคนคอยที่จะแบบเลื่อนขาเก้าอี้หรือคอยจะแบบ ดัดหลังหักหลังคุณอยู่ตลอดเวลาระมัดระวังนะคะโอ้เกี่ยวกับการงานนะคะ เรื่องที่11นะคะเรื่องที่11เทพธิดาพระจันทร์นะคะโอ้โหเทพธิดาพระจันทร์เนี่ยถ้าใครทำงานอะไรเกี่ยวกับอยู่ในแสงอ่ะคุณจะเปล่งประกายมากเลยอ่ะคุณจะอยู่ในแสงคุณจะมีชื่อเสียงดังชื่อเสียงดีมากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนวุ่นวายใจไปนะคะใครทำอะไรลับหลังคุณหรือพูดอะไรลับหลังคุณอย่าไปสนใจ สวยเลิศเชิดหญิงเข้าไว้หล่อเลิศดีเข้าไว้นะแล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่ความกดดันความสับสนนะคะน่าจะมีเรื่องอะไรที่กดดันคุณนะคะในช่วงนี้แต่ว่ามันก็ระยะสั้นๆนะคะก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะบางทีมันมีความสับสนวุ่นวายใจหรือไม่มีความกดดันให้ตัวเองหรือคนรอบข้างนะคะก็อย่าไปกดดันใครต่อใครหรือตัวเองนะคะทีนี้เรามา ดูความรักกันนะคะความรักจะเป็นอย่างไรขอไพ่แนะนำ3ใบนะคะไพ่พรหมญาณจะแนะนำอะไรคุณเกี่ยวกับความรักนะคะขอ3ใบ ว้าวไพ่ใบแรกนะคะต้องเยือกเย็นสุขุมนะคะ ไพ่ใบที่2อ้าวมีความกดดัน ไพ่ใบที่4นะคะว้าว พระรามแผงสอนนะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะ ไพ่ใบที่4ไพ่ท่านว่านะคะช่วงเดือนนี้เนี่ยความรักของคุณอ่ะคุณมีเสน่ห์นะคะดึงดูดความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกตัดสินใจไม่ต้องสับสนวุ่นวายใจไปนะคะใช้สติใช้ความ สุขุมรอบคอบในการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ นึกถึงตัวเองใช้เซนส์ของตัวเองใช้ใจของตัวเองในการตัดสินใจนะคะแล้วก็เลือกไปเลยในสิ่งที่คุณคิดว่าคนนี้ใช่แล้วก็ใช้เสน่ห์ของคุณไปในทางที่ดีเกี่ยวกับความรักนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะนี่คือ12เรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ